สวัสดีครับพบกับผมเพชรพิจิตรนะฮะ อ่ะก่อนอื่นเช้าวันนี้นะครับพี่นะเป็นเช้าวันหยุดนะเป็นเช้าวันพ่อแห่งชาตินะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะที่เป็นพ่อมีความสุขนะครับผมนะแล้วก็ อ่าก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะว่าพระทุกรายการนั้นผมได้ส่ง ไปหมดแล้วนะฮะส่งหมดแล้วนะทุกท่านนะอาจจะแจ้งเลขไม่ครบนะอาจจะช้าบ้างต้องขออภัยนะพี่นะเนื่องจากว่าผม ช่วงนี้ผมไม่ค่อยสบายนะแล้วก็หมอนัดนะหลังจากวันที่ หลังจากวันที่ห้าเนี่ยหมอก็นัดอีกนะหกเจ็ดแปดเนี่ยนะฮะก็จะพยายามเคลียร์งานให้ทันนะพี่นะช้าบ้างก็ต้องขออภัยนะครับพี่นะแต่ได้ของชัวร์อยู่แล้วนะฮะ อ่ะเดี๋ยวนี้พระน้อยนะผมบอกว่าวันนี้มีพระที่โด่งดังมากนั่นก็คือพระของกู่วัดไทยน้ำนะครับผมนะสำหรับรุ่นเศรษฐีรวยทรัพย์นะที่เป็นอ่าเนื้ออัลปาก้าเนื้อเงินนะแล้วก็เนื้อทองแดงยังพอมีนะฮะยังพอมีไม่เยอะแล้วนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาชมกันนะพระ ลำดับแรกคือพระยอดฮิตเลยนั่นก็คือพระ <coughs> สมเด็จนะฮะ สมเด็จมีสามองค์นะฮะนวลตานะฮะนวลตา อันนี้องค์ที่หนึ่งนะฮะ <coughs> ผมเป็นไข้หวัดใหญ่นะยังไม่หายนะฮะ องค์ที่สอง เดี๋ยวให้ดูองค์ที่สามนะฮะ ก็จะได้ควบคู่กันไปนะฮะ เราจะเราไม่ได้เรียงตามลำดับความสวยนะพี่นะ วางได้ก็วางเลยนะฮะ แต่เดี๋ยวเราจะมาวางให้ดูบนมืออีกทีหนึ่งนะฮะ วันพ่อนี่นะเดี๋ยวมีราคาพิเศษให้นะพี่นะเดี๋ยวมีราคาพิเศษให้ ชุดนี้เป็นชุดคัดสวยเลยนะเป็นชุดคัดสวยเลย สามองค์พิมพ์เดียวกันหมดเลยผมบอกว่าชุดนี้ ใครได้ไปอิ่มตัวเลยนะใครได้ไปชุดนี้อิ่มตัวเลย มีพี่ท่านหนึ่ง นะ ซื้อจากผมไปนะ อยู่กำแพงเพชรนะครับ ตอนนี้มีคนให้สองหมื่นแล้วนะพี่แกยังไม่ขายเลยนะตอนนี้นะ เส้นตรงนี้คมชัดนะนี่เส้นด้านล่างเนี่ยคม ปึกสุดๆแล้วนะพี่นะสมเด็จชุดนี้นะ นะ ตั้งแต่ได้สมเด็จชุดนี้ไหมไม่มีชุดไหนสวยเท่านี้เลยนะฮะ <coughs> ต่อไปเป็นนางพญานะนี่ นางพญานะ อันนี้เป็นอกนูนเล็กนะ แต่บอกเลยว่า โคตรโหดนะโคตรโหด หนาสวยนะ มวลสารต่างๆชัดเจนนะมวลสารต่างๆชัดเจน ขออภัยด้วยนะพี่นะผมเป็นไข้หวัดใหญ่อาจจะ ไม่สะดวกในเรื่องของการคุยนานๆนะเพราะว่ามันคันคอนะฮะ สนใจก็ทักทายเข้ามาได้นะฮะเดี๋ยวมาชมจอบ จอบเล็กนะจอบเล็กวันนี้ได้มาสององค์นะ อันนี้ มันมันเลยพี่นะอันนี้นะนี่ดูหลังนะ หลังดูอย่างง่ายเลยนะฮะ หลังดูง่ายเลย พระเต็มฟอร์มนะแข้งตรงนะพระเต็มฟอร์ม สวยๆกันเลยนะสำหรับพิมพ์นี้นะ สวยจริงๆนะอันนี้นะไม่แพงนะสนใจทักทายได้อ่ะเดี๋ยวมาดูนะ พระซึ่งได้รับความนิยมนะพี่นะวันนี้พระ <coughs> แท้เยอะแยะมากมายเลยนะ แต่เพียงแต่พระมีแค่อ่าไม่ไม่ไม่หลายชนิดนะ มาดูตอนนี้นะฮะพระ กลุ่วัดท้ายน้ำนะ <coughs> กลุ่วัดท้ายน้ำเนี่ย วันที่ออกนะมีเหรียญเลื่อนนะมีเหรียญเลื่อน เหรียญเลื่อนก็เลื่อนเป็นหมื่นไปแล้วนะไม่ต้องไปตามนะเหรียญเลื่อนนะแต่เหรียญเลื่อนเนี่ยเคยผ่านมือผม สามสี่เหรียญนะเหรียญเลื่อนนะตอนที่กูยังไม่แตกนี่ก็ขายอยู่หมื่นกว่าบาทนะตอนนี้เหรียญเลื่อนผมเลี่ยมทองเนี่ยขายขายไม่เกินหมื่นสามนะตอนนี้เฉพาะพระเปล่าเหรียญเลื่อน สามเหรียญนี่ เขาซื้อขายกันสามหมื่นเจ็ดแล้วนะฮะ แต่เป็นเหรียญปั๊มนะเป็นเหรียญปั๊มต้องบอกก่อนว่าเหรียญเลื่อนเป็นเหรียญปั๊ม แต่เนี่ยเป็นเหรียญหล่อ เหรียญหล่อหลวงพ่อเงิน อันนี้เขาเรียกยันสี่ยันสี่ในที่นี้ ทำไมถึงเรียกยันสี่เดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะสักครู่นะ <coughs> แป๊บนึง อันนี้ยันสี่ ให้ดูอันนี้ยันห้า อ่ะยันสี่เหมือนกัน ยันห้า อันนี้เป็นรูปผอพึ่งนะตัวผอพึ่ง อันนี้แท้แน่นอนนะพี่นะแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ นะชุดนี้แท้ล้านเปอร์เซ็นต์ ที่เล็กเก๊นะฮะพี่นะตอนนี้มีเก๊ออกมาแล้วนะยันสี่ก็คือหนึ่ง สองสามสี่นะยันห้าก็คือหนึ่งสองสามสี่ห้านับนับจุดที่โค้งมนของยันนะนับจุดที่โค้งมนของยัน ลักษณะด้านหน้าของพระเหมือนกันทุกประการนะเหมือนกันทุกประการบางคนถามบอกว่าทำไมเนื้อถึง เป็นแดงนะพระเป็นทองแดงหรือเปล่ามีกันมีที่ถกเถียงกันอย่างมาก <coughs> ต้องบอกก่อนนะครับพี่นะพระทุกองค์เนี่ยมีส่วนผสม ของทองเหลืองทั้งนั้นนะต้องบอกก่อนนะบางคนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นทองแดงนะ พระเนี่ยมันอยู่ในกรุนะ มันอยู่ในกรุซึ่ง เขาก็เลยคิดกันไปว่ามันเป็นทองแดงนะแต่เวลาที่มันอยู่ในกรุแล้วมันจะแดงนะเวลาที่อยู่ในกรุแล้วจะแดง มันเป็นเรื่องธรรมดานะพี่นะค่าพระกรุเนี่ยที่จะแดงเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดามาก ถ้าคนมีความรู้นะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ บางคนคิดโอ้ย มันมันมาถึงแดงทำจากทองแดงหรือเปล่า มันมีส่วนผสมนะมันมีส่วนผสม อาจจะแก่ทองแดงได้นะอาจจะแก่ทองแดงได้ แต่บอกเลยว่า มีจริงแน่นอนนะพี่นะมีจริงพระแตก แตกกลูจริงๆแล้วพระชุดนี้ผมบอกเลยว่าผมได้จากวัดนะได้จากวัดจริงๆนะ ไม่มีไม่มีหมกเม็ดไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะพี่นะพระชุดนี้ต้องบอกว่าเป็นพระร้อยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะจากวัดเลยนะฮะ เดี๋ยวจะ มีหลักฐานให้ดูนะมีหลักฐานให้ดู เพราะว่าวันนั้นเองผมก็ ดู ผมก็ไป ไปมานะแต่วันนั้นมัน <coughs> ไม่ทันนะ เชลโฉบโฉบไปนะตอนนั้นเขาก็กำลังคัดพระกำลังเก็บพระกันอยู่ แต่ว่า ตอนหลังเขาก็เลย กำลังจะตั้งแต่งตั้ง มรรคทายกว่า เขาจะ ตั้งราคาพระเนี่ยเท่าไหร่นะจะตั้งราคาพระเท่าไหร่ดีผมก็เลยเข้าไปนะ เนี่ยยันสี่ยันห้าเนี่ย อันเนี้ย อันเนี้ยถ้าล้างจะเป็นแบบนี้เลยนะพระเนี่ยนะ เนี่ยถ้าล้างเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยนะจะเป็นแบบนี้เลย นะถ้าล้างเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยพระเล่นเป็นหมื่นแล้วนะพี่นะต้องบอกก่อนนะอันนี้ผมขอเท้าความก่อนเพราะพระเนี่ยเล่นเป็นหมื่นแล้วนะ ในมือเพชรพิจิตรเมื่อก่อนถ้าเป็นอย่างในรูปเมื่อกี้เนี่ย ถ้าล้างออกมาเนี่ยตอนเนี้ย สี่หมื่นกว่าต้องมีพี่นะบอกเลยว่าสี่หมื่นกว่าต้องมีตอนนี้เราแบ่งปันอย่างเดียวนะแบ่งปันสำหรับ ผู้ที่สนใจอย่างเดียวนะราคาตอนนี้ซื้อได้นะพี่นะซื้อได้แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะ <coughs> หรือพี่จะไปซื้อตอนนี้มันราคาแพงก็ว่ากันไปนะ เนี่ย
เอียงนะเอียงนะ เอาตั้งข้างล่างก่อนได้ไหมอ่ะพี่เอฟ เอาตั้งข้างล่างก่อนได้ไหมอ่ะเพราะว่านั้นมันตันนะพี่ในนี้ก็มีอ่ะ เนาะ
อ่า เหรียญ เหรียญแบบนี้ก็จะถูกบรรจุไว้ในกู่นะบรรจุในกู่กู่เสมานั่นเองนะ
ยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งอีกค่ะพี่น้อง ยิ่งกว่ายิ่งกว่า ยิ่งกว่าอีกค่ะ
เนี่ยนะฮะวันวันที่แตกเนี่ยผมอยู่ ผมอยู่ในเมืองพอดีนะวันที่แตกเนี่ยผมอยู่ในเมืองแล้วก็ รู้ว่ากูแตกนะรู้รู้ทันทีนะว่ากูแตก เพราะเขามีการไลฟ์สดออกมานะฮะ แต่ว่าไปวันนั้นแล้ว วัดเนี่ยเขา ยังยังไม่ให้เช่าบูชาเนื่องจากยังไม่มีราคาแต่ชาวบ้านเนี่ยมีการปล่อยทางรอบนอกไปบ้างแล้วนะทางรอบนอกไปบ้างแล้ว ราคาตอนนี้นะผมต้องบอกก่อนเลยว่าแรงจริงๆนะแรงจริง แรงถึงขนาดแบบว่าที่วัดไม่มีนะฮะที่วัดไม่มีนะต้องบอกก่อนเลยว่า เขาไปกันถึงราคา องค์หนึ่งนะ บอกตรงว่า ไปถึงสามพันห้านะไปถึงสามพันห้าแล้วเรื่องจริงนะพี่นะอ่าองค์หนึ่งเนี่ยเขาปิดกันอยู่เนี่ยสามพันห้าเนี่ยยังไม่สุดเลยนะสามพันห้าเนี่ยยังไม่สุดเลยนะ <coughs> เดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยเรา มานั่นผมบอกเลยว่าอันนี้ผมแบ่งปันจริงๆแล้วไม่แพงนะไม่แพงผมมีหนึ่งสองสาม สี่ห้านะ ผมได้มาทั้งหมดแปดเหรียญ แบ่งพี่ประเสริฐไปนะแบ่งพี่ประเสริฐไปแบ่งพี่สุริยานะ แล้วก็อ่าแบ่งพระอาจารย์ พระอาจารย์วันลบไปนะ <coughs> อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะ อ่ะ นี่คือองค์ที่หนึ่งนะ <coughs> ยันตี ผิวเดิมเบ้าเดิมนะพระแท้สากลมาตรฐานนะพี่นะพระ ไม่ล้างดีกว่านะตอนนี้พระอย่างนี้เล่นกันสี่ห้าหมื่นนะพี่นะต้องบอกก่อนนะ เอามาขายราคานี้ยัง แบ่งปันศรัทธากันเฉยๆนะพี่ช้าวันนี้อีกหน่อยพี่จะซื้อกันไม่ได้นะของผมทักมาฮะราคาไม่แพง นะ ราคาไม่แพง สี่พันห้าพันไม่ต้องฝันผมไม่ขายราคานั้นแน่นอน ผมมีราคาให้สำหรับทุกท่าน ที่เป็นวันพ่อนะวันพ่อผมมีโปรโมชั่นนะไม่ว่าท่านจะเป็นลูกหรือเป็นพ่อนะผมมีโปรโมชั่นสำหรับทุกๆท่านเลยนะวันนี้นะแต่มีแค่เพียงห้าเหรียญนะห้าเหรียญนะ อ่าอันนี้ได้จากวัดแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะเอาหัวเพชรพิจิตรเป็นประกันได้เลยนะสำหรับพระ อ่ากู่วัดท้ายน้ำพวกนี้นะฮะอ่ะ ยันตีจบไปหนึ่งเหรียญนะ อ่ะต่อไปอันนี้ก็จะเป็น อันนี้คือคราบกู่จริงๆเลยนะฮะที่อยู่ในนั้นเลยนะฮะ นี่นะอันนี้เป็นยันห้านะ อ่า เขานิยมนะเขานิยมนะ ความนิยมไม่เท่ากันนะฮะยันสี่ยันห้านะแต่ผมรู้ว่าเขานิยมเขานิยมยันอะไรนะฮะ นิยมสองยันนี่นะฮะนะอ่ะ แล้วแต่ว่าใครจะชอบยันอะไรนะแต่อันเนี้ยก้นกู่หน่อยนะอันนี้ก้นกู่หน่อย พระแท้นะพี่นะพระแท้มาตรฐานสากลนะฮะ ไม่ซื้อตอนนี้ต่อไปพี่จะซื้อไม่ได้แล้วนะฮะ ราคาตอนนี้นะเลี่ยมทองนี่นะสายตรงจบกันไปสี่หมื่นกว่าแล้วนะฮะสายตรงจบกันไปสี่หมื่นกว่าแล้วนะ แล้วมีเกแล้วนะฮะ เกเป็นแบบไหนเกจะเล็กนะฮะเกจะเล็กเนี่ยหมายถึงว่าความขนาดหนาเนี่ยหนานะแต่เกเนี่ยจะเล็กกว่าคือคือคือวางบนเหรียญได้เลยนะคือวางบนเหรียญนี้แล้ว เหรียญใหญ่นี่คุ้มหมดได้เลยนะฮะ อันนี้แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะพี่นะอันนี้ก็จะเป็น ยันตีนะ ไม่แพงนะไม่แพงนะ ชุดสามเหรียญที่ ปล่อยให้กับพี่สามท่านนั้น ถูกกว่านะฮะอันนี้ชุดนี้ราคาขึ้นแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ว่าขึ้นที่ผมเองนะครับพี่นะ พระตอนเนี้ยมันขึ้นทุกวันเลยนะตอนเนี้ยเพราะว่ากลุ่มมันแตกจริง เพราะว่ามันแตกจริงๆไงมันถึงมีราคาขึ้นแพงอ่ะนะตอนเนี้ยเพราะว่าอ่าถ้ามันเป็นกูอุปโลกอย่างเมื่อก่อนเนี่ยที่ที่ที่มันเอาไปทำเพจ ว่ากูแตกกูแตกแต่ที่เจดีแต่ที่วัดเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยนะบอกว่าเจดีหน้าวัดบางคลานแตก มีแต่คนโทรมาถามผมว่าว่า เจดีหน้าวัดบางคลานแตกเหรอ ไม่มีเจดีครับพี่นะหน้าวัดบางคลานนะไม่มีเจดีนะมีแต่ต้นโพนะ คนไม่เคยไปไม่รู้ก็ตกเป็นเหยื่อเลยนะตอนนั้นนะ มูลค่าความเสียหายเป็นล้านเลยนะอันนี้ยันห้านะ ผมมีทั้งหมดห้าเหรียญนะพี่นะมียันห้าสองเหรียญนะมียันสี่ สามเหรียญนะ อันนี้คาบกูเดิมๆเลยนะ พระเนี่ยเป็นทองเหลืองนะแต่ที่แดงนี่คือแดง แดงจากผิวคราบกูนะพี่นะล้างออกมาในเหลืองเลยนะไม่ต้องห่วงนะ บางคนบอกว่าล้างออกมาแล้วเป็นทองคำเลยนะ ในกลุ่มนะตอนนี้นะในกลุ่ม <coughs> อ่า แบ่งชาวบ้านตอนเนี้ยเขารับซื้อกันอยู่ตอนนี้เขารับซื้อกัน หลักหลายพันแล้วพี่นะเขารับซื้อกันหลักหลายพันแล้วแต่ผมแบ่งได้นะผมแบ่งได้ เราคนพิจิตรนะเราอยากเผยแผ่บารมีของหลวงพ่อนะ อันนี้ก็เป็นพระแท้ดูง่ายๆเลยนะอันนี้นะพิมพ์ เอ นะ อันนี้เลี่ยมเงินชุบทองนะพี่นะนี่เกลียวนะ อันนี้เลี่ยมเงินชุบทองนะ ทักทายถามราคาได้นะพี่นะทักทายถามราคาได้นี่ โหดๆเลยนะแล้วก้น ก้นอย่างสวยเลยนะก้นอย่างสวย นี่ ก้นอย่างสวยเลย แท้ดูง่ายๆเลยตีเกลียวไข่ปลานะ นี่ ถ้าชุบมานะไม่ลอกเลยนะชุบมาไม่ลอกด้วยสวยๆเลยนะ ไม่แพงนะไม่แพง อ่ะ ปิดตานะยอดใบสีหลวงพ่อแก้วนะอันนี้องค์ใหม่นะพี่นะสวยๆเลยนะ อดใจไม่ได้หรอกนะเจอแล้วต้องซื้อนะพระแบบนี้นะ อาจารย์ผมเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยที่สมัยที่อาจารย์เขาสอนผมนะพระแบบนี้ อย่าให้ขาดเลยนะพระแบบนี้อย่าให้ขาดเพราะเป็นพระที่ไปไหนเราก็ขายได้นะ คนเฒ่าคนแก่ส่วนมากนะผมเจอนะหกสิบเจ็ดสิบทั้งนั้นนะที่ซื้อพระสไตล์เนี้ยนะ พอเขาเป็นแล้วนะเขาเป็นเขารู้นะ เขารู้ สวยที่สุดเลยนะสวยที่สุดอ่ะ ผ้ากระดานนะองค์ใหม่นะพี่นะไม่มีองค์เก่าสักองค์นะฮะ นี่ อาจารย์สอนมาว่าต้องมีทองแบบนี้นะ มีไข่แบบนี้ เหลี่ยมเงินนะฮะไม่แพงนะอันนี้ไม่แพง อันนี้ไม่แพง อ่าจอบจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานอันนี้ยังมันเลย ต้องบอกว่าตุดๆเลย ดูง่ายที่สุดเลยนะ นี่ ลวดลายในองค์พระนะดู สุดติ่งเลย นะนี่ จบจบเลยนะองค์นี้นะจบจบเลยนะ ใจอยากจะเอาไปเลี่ยมทองก่อนเลยซ้ำนะ อันนี้แข้งติดนะฮะชัดเจนนะ ชัดเจน นี่นะสวยๆเลยนะชัดเจนแข้งติด นะหลวงตาพิษวัดขมังนะ อันนี้แท้ดูง่ายนะแท้ดูง่ายนะ สวยๆนะหลักหมื่นถึงหลักแสนนะฮะ นะสวยๆหลักหมื่นถึงหลักแสนนะ ดอกนี้ดูง่ายๆเลยนะ ดูง่ายๆเลยนะดอกนี้นะ หัวเชื่อมเงินนะหัวเชื่อมเงินทองเหลืองเชื่อมเงินนะ ทองเหลืองเชื่อมเงินเชื่อมเงินนะทองเหลือง นะไม่เก่าไม่เอาตังค์นะพี่นะแบบนี้ไม่แท้ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะ นี่พระแท้ๆดูง่ายๆบอกเลยว่าสภาพแบบนี้ก็ต้องมีเป็นหมื่นนะแต่ผมขายไม่ถึงนะวันพ่อแบ่งปันกันนะ นี่อ่ะ ครูบาศรีวิชัยนะ อ่าสอง สี่แปดสองนะ อ่าปีเดียวกับหลวงพ่อเดิมเลยนะเหรียญรุ่นนี้ อ่ะเหรียญแท้หรือไม่แท้ดูเอานะฮะพี่นะนี่ ดูเอา พระบ้านๆนะพี่นะพระบ้านๆเลยนะ อย่างนี้ก็เล่นหลายตังค์นะฮะหลวงครูบาศรีวิชัยเนี่ยเล่นหลายตังค์อยู่นะ แล้วเป็นพระเก่าแบบธรรมชาติเลยนะ นะ บางกลางเนี่ยนะ ช่วงนี้ไม่ได้โดนตัวนะช่วงนี้โดนตัวนะ อันนี้คือความธรรมชาติของพระนะพี่นะต้องดูให้เป็นก่อนนะต้องอ่านให้ออกก่อนนะฮะ นี่ บอกเลยว่า เก่ามากๆเลยนะสำหรับพระอันนี้นะ อ่ะต่อไปนะอันนี้ <coughs> พระแท้อีกหนึ่งองค์นะ หลวงพ่อเงินนะพิมพ์ขี้ตาห้าชาย อันนี้เป็นเนื้อเงินนะฮะ ไม่ขัดไม่ ไม่ชุบไม่อะไรรับประกันเนื้อเงินแท้นะฮะรับประกันเนื้อเงินแท้ มาพร้อมกรอบเงินแท้ด้วยนะ แต่ไม่ใช่แค่กรอบเงินธรรมดานะครับพี่ เห็นนั่นที่เป็นหน้ากากทองคำแบบนี้ไหมฮะ อันนี้คือทองคำแท้นะฮะ นี่นะอันนี้คือทองคำแท้นะ อ่าหนาอยู่นะฮะหนา นะอันนี้คือทองคำแท้นะหนา นี่ ส่วนที่เป็นสีเหลืองนี่คือทองคำแท้นะพี่นะคือทองคำนะ อ่าส่วนที่เป็นสีเหลืองนี่คือทองคำแท้เก้าสิบนะฮะอันนี้เก้าสิบนะ คือพูดง่ายๆเลี่ยมทองเลี่ยมเลี่ยมเงินหน้ากากทองนะ นะเลี่ยมเงินหน้ากากทองพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะพระแท้ดูง่ายเป็นพิมพ์แต่ง บางคนเอ๊ะทำไมถึงอ่ามีพระองค์นี้ถึงสวยจังนะเพราะเขาเป็นพิมพ์แต่งแต่เป็นการแต่งแบบแต่งโบราณนะไม่ใช่แต่ง อ่าเมื่อวันสองวันนี้นะเป็นแต่งโบราณ นี่พระแท้นะมาตรฐานสากลนี่พี่ดู ผมบอกว่าพระองค์เนี่ย เขาล้างแล้วเขาเก็บในเลี่ยมเลยนะต้องบอกก่อนนะต้องบอกก่อนเลยว่า ถ้าพระองค์นี้อยู่ด้านนอกนะพี่นะผมบอกเลยโคตรปึก โคตรปึก เงินเนี่ยเวลาที่โดนอากาศนะมันดำเลยนะเวลาที่มันโดนอากาศมันดำ รับประกันว่าเป็นเงินนะแล้วกรอบเป็นเงินแท้นะ แล้วก็ อ่าเป็นหน้ากากทองคำแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ พระองค์เนี่ย หน้าแข้งเต็มนะหน้าแข้งเต็มหน้าแข้งสวยชายจีวรเป็นพิมพ์แต่ง แต่งโดยช่างเก่าสมัยโบราณนะพี่นะพระปีสองสี่ห้าศูนย์ถึงปีอ่าสองสี่หกสี่นะพี่นะหกสี่หกสองเลยนะเขาตีกันไปแบบนั้นเลยนะ อ่ามีเซียนใหญ่ห้างดังนะมีเซียนใหญ่ห้างดัง ให้ราคาผมไว้แล้วนะ อย่างที่ผมอ่า ได้ประกาศลง เฟซบุ๊ก ไปแล้วนะว่าแคปให้ดูว่า อ่าเขาให้ราคาผมมาแล้วนะแต่ผมก็ อ่ายังไม่ถูกใจนะยังไม่ถูกใจ ผมไม่ได้อินกับเซียนสักเท่าไหร่นะพี่นะอินกับ อ่า คนที่อยากได้ไปขายต่อหรือว่าก็อยากเอาพระชุดนี้ไปเก็บมากกว่านะมีความอย่างนั้นมีความรู้สึกแบบนั้นดีกว่านะเพราะว่า เซียนเนี่ยเขาเขาก็ขึ้นชื่อว่าเซียนอยู่แล้วนะครับพี่นะแต่คืออ่าเราได้แบ่งปันศรัทธาให้กับผู้ที่เขาอยากได้จริงๆชื่นชอบจริงนะ อันนี้โคตรคุ้มเลยนะได้ทั้งเงินนะ ได้ทั้งหลวงพ่อเงินนะซึ่งซึ่งนามนามนี้ก็ดีอยู่แล้วนะ ได้ทั้งพระที่เป็นเนื้อเงิน นะ แล้วก็ได้ทั้งกรอบที่เป็นเงิน แล้วก็ยังเป็นทองคำด้วยทองคำแท้นะต้องบอกก่อนเลยว่า เงิน เงินเงินทองนะ อ่าเงินเงินเงินทองเลยนะต้องบอกก่อนเลยว่าชื่อดีนะกรอบดีนะ นี่กรอบดีพิมพ์แต่งนะแต่งก็คือแต่งไม่ได้แต่งมากนะไม่ได้แต่งให้พระทั้งองค์เสียนะแต่แต่งพระให้ทั้งองค์ เกิดความ งดงามเกิดความสวยงามขึ้นมานะ เป็นเงินนะฮะเพราะว่าหนักมากนะหนักมาก อันนี้ต้องบอกเลยว่าสุดยอดเลยนะ อันนี้อย่าไปมองว่าเป็น เป็นเงินชุบนะฮะอันนี้คือทองคำนะครับพี่นะนี่คือทองคำนะฮะ อ่ะหอมปากหอมคอเนาะสวยสวยจริงนะ อ่ะเอาเป็นว่าใครสนใจพระเครื่องชุดนี้นะก็ติดต่อผมนะครับ เพชรพิจิตรเนาะศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า หก ศูนย์ สอง เก้า แปดนะสำหรับวันนี้วันพ่อนะ ก็เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันนะพักผ่อนดูพระเครื่องนะยาม เช้าเช้าสบายๆแบบนี้นะครับนะสนใจพระเครื่ององค์ไหนก็ทักทายกันเข้ามานะแล้ววันนี้ก็จะมีโปรโมชั่นนะสำหรับ ลูกค้าทุกท่านหนึ่งโปรโมชั่นเนี่ย มาควบคู่กับพระสวยผมต้องบอกก่อนเลยว่าวันนี้ท่านจะได้รับพระ เครื่องที่สวยงามนะสวยงามหนึ่งเลยคือหายากนะ อ่ากูว่าท้ายน้ำเนี่ยตอนนี้พลิกแผ่นดินหาหาไม่ได้แล้วครับพี่นะตอนนี้นะราคาไปไกลมากแล้วเมื่อเช้าเนี่ยเจออยู่เหมือนกันนะ สิบกว่าเหรียญนะที่ตลาดพระวชิรบารมีนะขอแบ่งนะเขาเอา เหรียญละสองพันเจ็ดนะเมื่อเช้าเนี่ยเอาเหรียญละสองพันเจ็ดนะอีกเจ้าหนึ่งเอาเหรียญสามพันสองนะ อีกเจ้าหนึ่งก็เอาเหรียญละสามพันสอง แต่ ชุดนี้ใครซื้อได้ให้ซื้อนะ ไม่ถึงราคาขนาดนั้นแน่นอนนะไม่ถึงราคาขนาดนั้นแน่นอนและมีแค่ห้าเหรียญนี้สุดท้ายนะพี่ถ้าเกิดได้มาใหม่ก็จะมาลงให้ทุกท่านได้ชมนะรับประกันว่าเป็นเหรียญแท้ที่ออกจากวัดแน่นอนเพราะว่าเขามีการชี้ตำหนิทำตำหนิไว้แล้วนะครับว่าแต่ละเหรียญนั้นเป็นแบบไหนนะฮะอ่ะเอาเป็นว่าใครสนใจพระเครื่องชุดนี้ก็ติดต่อผมเพชรพิจิตรมาแล้วกันเนาะก็อาจจะได้รอรับสายนะอาจจะ ช่วงช่วงท้ายๆมาเนี่ยใครที่โทรหาผมอาจจะได้ยินเสียงแบบ อ่าดังนะดังหลายๆอย่างนะก็ต้องขออภัยด้วยนะพอดีว่าอยู่ อ่าในหน้างานของการก่อสร้างนะในหน้างานของการก่อสร้างก็อาจจะ เกิดความอ่ารำคาญกันเล็กน้อยนะพี่นะเนื่องจากอ่าตอนนี้ตัวเองเนี่ยสุขภาพไม่ดีด้วยนะหาหมอหาหมอนะก็หกเจ็ดแปดนี่ต้องหาหมอทุกวันนะครับพี่นะแต่ไม่ต้องห่วงนะฮะ ถ้าเกิดผมเป็นอะไรไปเนี่ยผมมีคนแพ็คพระไว้ให้ทุกท่านอยู่แล้วนะเพราะว่า ผมจดพระไว้ให้หมดแล้วนะจด ว่าอ่าใคร ซื้อพระองค์ไหนอะไรไงผมก็จะลงในสมุดของผมแล้วก็จดไว้นะฮะอ่ะสำหรับวันนี้นะครับผมเพชรพิจิตรต้องขอกราบลากันไปก่อนนะมีความสุขกันมากๆนะครับวันครอบครัววันหยุดวันนี้อยู่กับลูกอยู่กับหลานอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะครับสำหรับวันนี้เพชรพิจิตรต้องขอกราบลากันไปก่อนนะสวัสดีครับ